ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็วันนี้เลิกงานมาก็เดี๋ยวต้องทำกับข้าวให้คุณหญิงเขานะครับ คุณหญิงเขายังไม่เลิกงาน เดี๋ยวเราต้องไปล้างถ้วยกันก่อน นี่ครับทุกคน ชีวิตพ่อบ้านอย่างเราล้างจานก่อน ฝาพังแล้ว ล้างจานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหุงข้าวต่อครับ ไปครับ ได้ข้าวแล้ว เดี๋ยวข้าวไปหุงก่อน เดี๋ยวมาทำกับข้าวต่อมาแต่เราหั่นหมูกันก่อนทำกับข้าวต่อครับหั่นหมูก่อน ก็จะทำผัดกะเพราหมู แล้วก็ ทำหมูทอดด้วยครับ ว้าว ก็หั่นเป็นชิ้นๆนี่แหละ เราจะทำ เขา มาทุกคนเดี๋ยวเราจะ มาหมักหมูทอดกันก่อน สูตรผมเองอันนี้ ของใครสูตรไหนผมไม่รู้นะ อันนี้สูตรผมเอง ไปเลยรสดี รสดีครับ ครึ่งช้อน ก็ตามด้วย ผงชูรส ตามด้วยผงชูรสครับ ครึ่งช้อน ตามด้วยซอสแม็กกี้ 1ช้อนครับ เสร็จแล้วขยำเลย ขยำขยำขยำ เดี๋ยวหมักทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปทอด มาครับ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกระเทียมก่อน เตรียมกับผัดกะเพรา ตำพริกกระเทียมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผัดกะเพราก่อนครับเริ่มผัดกะเพราก่อนครับ เดี๋ยว กะเพรากันก่อนครับ ตั้งกระทะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ กระทะอันนี้มันร้อนเร็วมากเลย น้ำมันเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอา พริกลงไปผัดก่อนครับ ผัดพริกให้หอมเลยนะครับ พริกหอมนะครับ ก็เอาหมูลงไปใส่ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะใส่น้ำมันหอยไป ผมก็จะใส่น้ำมันหอยไปนะ เสร็จปุ๊บผมก็ตามด้วยรสดี รสดี ดี ผมก็ตามด้วยผงชูรสครับ เอารสชาติที่เราชอบนะครับ เราชอบรสไหนเราก็เอารสนั้น เสร็จปุ๊บก็เอา ใบกะเพราใส่ ผมก็จะเติมน้ำตาลนิดนึงผมลืมใส่น้ำตาลมาที่นึง น้ำตาลสักครึ่งช้อน แล้วเราก็ชิมนิดนึงครับ โอเคใช้ได้แล้ว ว้าว ผัดกะเพราของเราใช้ได้ครับนี่น่ากินไหม นี่ทุกคนกะเพราหมู3ชั้นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูเป็นไงทุกคนน่ากินไหม เดี๋ยวเราไปทอด หมูทอดกันต่อครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราทอดหมูทอดกันต่อ อีกเมนูหนึ่ง กระทะเริ่มร้อนละ น้ำมันพร้อมละเดือดละหมูลงเลย หมูทอด ทอดให้สุกแล้วทุกคน เอาแบบเหลืองๆหน่อย โอเคทุกคนหมูทอดของเราก็โอเคแล้วเอาประมาณนี้ครับ ครับทุกคนกับข้าวของเราก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงน่ากินไหม กับข้าวของเราก็ประมาณนี้นะครับ สุดยอด